พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ติดตามโครงการช่วยเหลือประชาชนของรัฐบาลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตรวมถึงการแก้ปัญหาความยากจนที่โรงเรียนจอมศรีพิทยาคารตำบลจอมศรีอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี พร้อมกันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังได้มอบโฉนดที่ดินให้แก่ชาวบ้านหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบเงินโครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร รวมทั้งปัญหาแก้ภัยแล้ง สิบแปด โครงการงบประมาณกว่า แปด ล้านบาทและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบหนังสืออนุญาตให้ชาวบ้านเข้าทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าป่าปะไทยและป่าโคกไม้งามจังหวัดอุดรธานี โดยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้เน้นปราบปรามผู้บุกรุกป่าเพียงอย่างเดียวแต่ให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่เดิมได้อยู่ร่วมกันกับป่าและไม่ต้องบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มค่ะ
บอกว่าที่เราเรามอบให้นี่ไม่ได้มอบไม่ได้อยู่ดีๆเอาที่ดินของผมไปมอบให้ท่านเอาที่ดินของท่านไปมอบให้ท่าน แต่ต้องมอบตามกฎหมายนะไม่ใช่ผมไปเอาป่าไปยกให้ท่าน มันเป็นไปไม่ได้เราเพียงแต่ว่าใช้ทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ในการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินให้กับท่าน ท่านจะได้สบายใจว่าท่านสามารถทำกินต่อไปได้ในพื้นที่ที่ท่านอยู่อยู่แล้ว นะถ้าใครยังไม่มีที่อยู่ก็มันจะไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะต้องไปหาเพิ่มเติมให้แต่มันก็มีพื้นที่จำกัดนะเพราะนั้นเราจะทำให้ทั่วถึงทั้งประเทศนะในปีห้าเก้านี้นะครับในขั้นในระยะที่หนึ่ง ทำอะไรก็ตามท่านต้องนึกถึงคนอื่นเขาด้วย ไม่ใช่ทำเพื่อตรงนี้ตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้และทุกคนพอใจ ไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้ทำเพื่อคะแนนเสียงอะไรทั้งสิ้นผมทำเพื่อประเทศชาติ นะประเทศชาติสำคัญที่สุด ถ้าประเทศอยู่ไม่ได้ จังหวัดอุดรก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำหนองมักเพื่อฟังบรรยายสรุปการเดินการดำเนินงานตามโครงการสร้างรายได้และพัฒนาเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งหรือตำบลละหนึ่งล้านบาทนะคะและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดสามแสนตัวค่ะ สำหรับอ่างเก็บน้ำหนองมักแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ก่อนหน้านี้ในช่วงฤดูน้ำหลากน้ำจะไหลเข้าท่วมที่นาของชาวบ้านบริเวณรอบอ่างจนไม่สามารถทำการเกษตรได้ค่ะแต่หลังจากชาวบ้านได้ขุดลอกอ่างจากเดิมลึกหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเพิ่มเป็นสามเมตรและสร้างประตูเปิดปิดน้ำทำให้สามารถกักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากและเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกการเกษตรในช่วงหน้าแล้งได้กว่า สามพัน ไร่ค่ะ ค่ะและในช่วงบ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีและคณะจะเข้าร่วมหารือกับคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือว่ากรอห้าจังหวัดภาคอีสานตอนบนนะคะซึ่งในเบื้องต้นภาคเอกชนก็เตรียมเสนอโครงการหลักๆสามโครงการค่ะทั้งเรื่องการบริหารจัดการน้ำเรื่องการค้าการลงทุนและด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะโครงการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงที่จังหวัดเลยค่ะคุณวันวิสาคุณจตุรงค์